YimYam Family ซึ่งบอก
ทำอะไรอะคะ
ซึ่งบอก ฝนตก
ถือร่มมาทำไมอะคะ ฝนตก
ฝนตกโปรยปลายก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าบูทค่ะ
ฝนตกหน้าบ้านนะคะ
ฝนตกโปรย
เออไม่ใช่รองเท้าบูทเหรอคะ
เพราะยังฝนตกแค่โปรยปลาย
เออฝนตกครับโปรยปลายนะคะ เป็นช่วงเย็นประมาณสี่โมงห้าโมงหกโมง ยิ้มแย้มอยากมา
อยากเล่นน้ำฝน
โอ้โห ไม่พอเล่นหรอก มันตกแค่นิดหน่อยเอง ดูสิ
ได้สิมันสนุก อ๋อ
โห กางร่มเป็นรูปอะไรอะคะเนี่ย เป็นรูป
ฝนตกหนักนี่
โอ้ฝนตกหนักดูสิน้ำไหลอะติ๋งติ๋งเลย
เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ค้างจากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
หลังค้าค่ะ
เอารถมาค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถเข้ามาเข้ามาก่อนรถมา
โอเครถไปอีกฝั่งค่ะ
ไปอีกฝั่งหนึ่งเหรอคะ
อยากได้อันใหญ่อ่ะ
นะของตัวเองอันเล็กปะแล้ว
ขอลองได้ไหมขอลองจับได้ไหมคะ
เราเดินไปสำรวจกันดีกว่า
ขอลองเฉยๆ โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
นักนักนักหนูแย้มมาทางนี้หนูแย้ม <laughs> มันหนัก
ไม่ไหวหนักเกิน
ใช่ไม่ไหวมันหนักเกิน
ฮ่าอยู่ใต้ร่มเงาของแม่ปุ๋ยแล้วก็
โอ้โหมีร่มสองชั้นนะคะ
หนึ่ง
<laughs> ร่มสองชั้น
ไอเคนจะหุบของแม่ปุ๋ยเพราะอยากอยู่กับแม่
ไป เราไปเดินสำรวจกันเถอะ สำรวจตอนฝนตกเริ่มมีแอ่งน้ำแล้วนะคะ
จะอยู่กับแม่ปุ๋ย
ไปแล้วต่างคนต่างกลางร่มเลยค่ะเอาเร็ว
โอเค
เอาเดินเดินเดินตอนนี้เริ่มเปียกแล้วนะคะ เป็นอิฐหน้าบ้านค่ะเริ่มเปียกน้ำแล้ว เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน
น้ำลึง
ไหนอะผลตำลึง
สีแดงๆบนนู้น สีแดงๆมันนู้นน่ะ เล็กๆ
โอ้ ตรงนู้นค่ะเห็นไหมแดงๆตรงนู้นน่ะ ปลายๆตรงนู้น ผลตำลึง
ซูมซูมแม่ปุ๋ย
ซูมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป โอ๊ยติดติดติดอ่ะเดินทางต่อค่ะ
อ๋อ ลังนกดูซิว่าเปียกไหม
อุ้ยรังนก มีรังนกด้วยนะคะ โอ้มีนกอยู่ในนั้นไหมเนี่ยรังนก มีผลทับทิมเต็มเลยเอาเดินทางต่อค่ะ อ้าวฝนเริ่มหยุดละ ฝนเริ่มหยุด
แต่ว่ายังตกอยู่นะ
นี่ไงตกแบบปัดแปดปัดแปดปัดแปดนิดหน่อยนิดหน่อยเอากลางต่อกลางต่อ ตึงตึง
ไม่อยากกองมันร้อน
มันร้อนเหรอคะ ว้าย อันนี้ไง ต้นมะละกอของเรา
ออกดอกแล้ว
มีออกดอกแล้วเหรอ
ทุกทียังเห็นผลมะละกอแล้วไม่นานมันก็หายไปไม่นานมันก็หายไป
นี่ไง ออกดอกแล้วแต่ไม่มีผลนะเพราะว่าคือมันมีผลนิดหน่อยแป๊บๆมันก็ หลุดตกลงไป
ตกลงพื้นแล้วมันหายไปไหนล่ะคะมันล็อกอยู่
เราอยู่อ้าวแล้วหนูยิ้มไปไหนอ่ะ ไปไปสำรวจต่อ เดินเดินเดิน เข้าไปทางไหน โอ้โหมัน เป็นรูมมันหักนะคะ
แม่ปุ๋ยลองพยายามดูนะ
มันหักให้ปุ๋ยจะเข้าไปให้ปุ๋ยเข้าไปเหรอคะโอเค ฮึบ อ้าวช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ก็จะออก ออกดอกออกผลนะคะโอ้นี่ไง
แต่ยังไม่ได้ออกผลนะคะ
ต้น ต้นชมพู่มะเหมี่ยวของเราที่ตอนนั้นมันโดนพายุหักโค่นเลย คุณลุงเขาก็มาตัดให้มันเรียบๆแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มออกใหม่แล้ว
แต่ว่าผลมันยังไม่ออกมันชอบกินมากค่ะ
ใช่ผลมันยังไม่ออกค่ะ มาโผล่ออกมาแล้ว เราสำรวจเสร็จแล้วนะคะเราจะเราจะไปแล้ว อุ้ยฝนหยุดตกแล้ว
ไปสำรวจ
ไปสำรวจไหนอะ
ที่อื่นบ้าง
ต้นมาเลยดอกไม้ ต้นดอกไม้อยู่ตรงนี้ โอ้นี่นี่มีต้นอันนี้อะเด็ดขึ้นมาแล้วก็เป่านะ เด็ดขึ้นมานะ อึ๊บ อ่ะ ว้าว เป็นดอกหญ้าที่มันปลิวกระจุยกระจาย
เป็นเมล็ดอะค่ะมันมาเอาที่ท่อระบายน้ำ
ค่ะ มาออกที่ท่อระบายน้ำอ่ะเดินทางต่อ เดินกลับมาถึงบ้านเราละโอ้นี่มีแอ่งน้ำนิดหน่อย
ฝนหยุดตกแล้วนี่
โอ้เล่นแอ่งน้ำเลยเหรอ นี่ หยุดตกแล้วตอนนี้ฝนดูสิ
นกสามตัว
นกบินกลับรังแล้วดูสิ
สามตัว
นกบินกลับรังแล้วปะ งั้นเราก็เข้าบ้านกันเถอะ
หนึ่งตัวบินผ่าน
อันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
ฮะเจอกุหลาบ มีนะ
โอ้จะเป่าแบบเป่าดอกหัวลำโพงนะคะไม่ใช่เป่าดอกแคเขาเรียกว่าดอกแคให้มันดังแป๊บแป๊บ ปิดหัวปิดท้ายแล้วฟังเสียงเปิดเสียง
แม่
เออไม่ได้ขา
ให้แม่ปุ๋ยทำแล้วกัน มันมีอีกเยอะเลยค่ะเดี๋ยวไปเอามาให้
อ่ะจับไปนะถ่ายให้ปุ๋ยนะ ตอนนี้นะให้หนูยิ้มเป็นคนถ่ายให้นะคะจับแล้วนะ ดูนะ
ว้า
เห็นไหม
ว
อีกอันนะอีกอันนะดูนะ อุ้ยไม่มีเสียงอันนี้นะ โอเคโอเควางตรงนี้แหละ
มันไม่อยากจะให้แม่ปุ๋ยสอน
เอาจับไว้ตรงนี้นะดูนะ เห็นไหม เออเป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไง เอาแต๊บๆหน่อย ต้องความเร็ว ได้ไหม ไม่ได้ไปฝึกฝนก่อนนะไปฝึกฝนก่อน โอ้ ได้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 หนูยิ้มได้ หนูยิ้มได้หนูยิ้มได้ ของหนูแย้มบ้าง ปิดหัวปิดท้ายให้มันพองก่อนพอง พองแล้วก็แท็บเลยหยิบแท็บเฮ้ย
เสียงดังเลยอ่ะ
สุดยอดเสียงดังเลย โอ้ยยิ้ม <laughs> ทำไมเกาะพ่อบอมมาอย่างนั้นอ่ะ หนูยิ้มหนูแย้มเกาะพ่อบอมแล้ว
อุ้มสองคนไม่ไหว
<laughs>
ไม่มีรัง
จะเข้าบ้านเหรอคะโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ